ก็รู้ว่า
เป็นอะไร เป็นอะไร
แม่คะแม่คะแม่คะให้ก่อนกับข้าวไว้แล้วอะแล้วไม่มีไก่อ่ะ มันไม่มีอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นอะไร เป็นอะไร
แม่คะแม่คะแม่คะให้ก่อนกับข้าวไว้แล้วอะแล้วไม่มีไก่อ่ะ แม่คะขี้โกรู้ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูแกะดูดีแล้วใช่ไหม แกะดูดีแล้วใช่ไหม มันไม่มีสักชิ้นเลยใช่ไหม
มันไม่มีอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
แม่คะขี้โกรู้ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูแกะดูดีแล้วใช่ไหม แกะดูดีแล้วใช่ไหม มันไม่มีสักชิ้นเลยใช่ไหม
มันไม่มีอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
อะไรกับป้าเขาไปเธอ
ฮะ
อะไรกับป้าเขาไปเธอ
อะไรนะ
อะไรกับป้าเขาไปเธอ
โอ๊ยขี้มูก
ก็รู้ว่า
เป็นอะไร เป็นอะไร
แม่คะแม่คะแม่คะให้ก่อนกับข้าวไว้แล้วอะแล้วไม่มีไก่อ่ะ มันไม่มีอย่างนี้เลยอ่ะ อะไรกับป้าเขาไปเธอ
ฮะ
อะไรกับป้าเขาไปเธอ
อะไรนะ
อะไรกับป้าเขาไปเธอ
โอ๊ยขี้มูก เป็นอะไร เป็นอะไร
แม่คะแม่คะแม่คะให้ก่อนกับข้าวไว้แล้วอะแล้วไม่มีไก่อะ มันไม่มีอย่างนี้เลยอะ อะไรกับป้าทำไมเธอ
ฮะ
อะไรกับป้าทำไมเธอ
อะไรนะ
อะไรกับป้าทำไมเธอ
โอ๊ยขี้มูก